อุ้ยชอนเนี่ยดูซิฉันน่ะนะวันก่อนเนี่ยไปซื้อเพชรมานะจ๊ะซื้อแหวนเพชรมาสองวง
โอ้ยแค่แหวนเพชรสองวงกูนี่มีที่ไร่ที่นาที่นะพูดได้เลยว่ามีร้อยกว่าไร่นะแล้วคนมาขอซื้อไปทำโรงงโรงงานพันกว่าล้านกูยังไม่ขายเลยเพราะเงินในบัญชีอะรวมพันกว่าล้านอะ
อุ้ย เออ เออ โอ้ ยอีดอกตู้เซฟกูจะเปิดมาทั้งทองแท่งทองรูปพรรณเต็มไปหมดฉันดงฉันโนที่ดินเยอะแยะมากมายยังไม่เห็นคุยเลย
โอ้ยถ้ามันเกครับขอโทษทีนะตึกฉันมีตั้งยี่สิบกว่าตึกคอนโดซื้อไว้สามสิบกว่าคอนโด
อืม ยังไง
เหมาเลยนะจ๊ะ
โอ้ยพูดเลยดอกทองรวยๆกันทั้งนั้นเลยเนาะอ่ะหิวข้าวแล้วไปหาข้าวกินกันดีกว่าอีชอน
กูก็หิวอ่ะ
เออไป
บาบาบาอยากจะใช้เงินสัก
ไปกินข้าวกันดีกว่า
สักล้านสองล้านวันนี้
เออ ไปไปกินข้าวกันเนาะ
ไปไปไป
เนี่ยเห็นไหมพี่ชอน
เออ
ที่เนี่ยเป็นร้อยร้อยไร่พี่ชอนจะเอากี่ไร่ว่ากันมาเลยดีฝ่า
ดู ร้อยกว่าไร่โอ้ยขอโทษนะคะมีแค่ร้อยกว่าไร่ฉันมีร้อยกว่าล้านนะคะคือแอมขาถามจริงๆเลยนะไอ้ร้อยกว่าไร่เนี่ยถ้าจะซื้อจริงๆอะมันประมาณเท่าไหร่อะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็เป็นร้อยล้านนะครับพี่ชอนค่ะ
โอ้ ยแค่ร้อยล้านเองเออแอม
เออ จ๊ะ
ที่เนี่ย ที่มึงเหรอ
ของใครก็ไม่รู้หยอก
<laughs> ตายแล้วอีดอกแล้วทำมาเป็นคุย
เออ เอ้าแล้วร้อยล้านของมึงล่ะ
<laughs> มึงคิดว่ากูมีเหรอ
อ่ะตายอีดอกสรุปแล้ว ไม่มี ตายแล้วที่นาที่ใครก็ไม่รู้เป็นร้อยไร่เนี่ย
และร้อยกว่าล้านเนี่ยลมลมแรงแรง
อ่ะ
อุ้ย
อุ๊ย ผู้ชาย
คุยมึงเหี้ยอะไรกัน